안녕ค่ะวันนี้เราจะมาสอนวิธีการดาวน์โหลด vs code กันนะคะ จากนั้นเข้าที่ code visual.studio.com นะคะ เพื่อทำการดาวน์โหลดโปรแกรมสำหรับใช้งานเขียนโค้ดค่ะ คลิกที่มุมขวาบนเพื่อทำการดาวน์โหลดเลยนะคะ แล้วดาวน์โหลดตามแพลตฟอร์มที่ต้องการดาวน์โหลดเลยค่ะ จากที่ดาวน์โหลดเสร็จแล้วนะคะ ให้คลิกที่ตัวดาวน์โหลดค่ะ พอขึ้นหน้านี้ให้กดยอมรับนะคะ แล้วกด next ค่ะ หน้านี้ก็กด next อีกครั้งหนึ่งนะคะ next อีกครั้งหนึ่งค่ะ ถึงหน้านี้นะคะ เลือกเป็นค่า default ที่ตัวโปรแกรมกำหนดให้เลยค่ะ จากนั้นกด next ได้เลยนะคะ หน้านี้นะคะ ให้กด finish ค่ะ การดาวน์โหลดก็เสร็จสิ้นแล้วนะคะ
둘, 셋. 감사합니다.